การบริหารจัดการเวลาหน้าจอ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า เยาวชนไทยมีการใช้เวลาหน้าจอเพื่อความบันเทิงเฉลี่ย 4.11 ชั่วโมงต่อวัน และมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ และการใช้เวลาหน้าจอมากเกินไปนั้น อาจส่งผลเสียต่างๆต่อตัวเราเช่น ในด้านพัฒนาการทำให้มีพัฒนาการช้า เด็กก่อนวัยเรียนที่ไม่ได้เล่นของเล่นแบบสร้างสรรค์ เช่น ตัวต่อไม้ ของเล่นพลาสติกทั่วไป แต่คุ้นชินกับกิจกรรมบนหน้าจอมากกว่า จะทำให้มีปัญหาพัฒนาการทางภาษาช้า หรือพูดได้ช้านั่นเองครับ เด็กที่ใช้เวลาหน้าจอมากเกินไป จะมีทักษะความสามารถในการใช้ชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัยน้อยลง เช่น การผูกเชือกรองเท้า การขี่จักรยาน ส่วนในด้านร่างกาย สุขภาพร่างกายก็จะไม่ค่อยแข็งแรง เพราะใช้เวลาหน้าจอมากเกินไป อีกทั้งปัญหาที่มาจากการดูโฆษณา ซึ่งมักจะเป็นโฆษณาขนมต่างๆ ที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการด้วยครับ และเมื่อเราใช้เวลาหน้าจอมากเกินไปอาจส่งผลให้เรานอนหลับไม่สนิท เป็นสาเหตุของการง่วงนอนในเวลาเรียนด้วยครับ ส่วนในด้านจิตวิทยาทางสังคม ก็จะทำให้เราขาดความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง เพราะใช้เวลาหน้าจอมากเกินไป และบางทีอาจทำให้เกิดพฤติกรรมก้าวร้าว หงุดหงิดง่าย โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยครับ เห็นไหมครับว่าการที่เราใช้เวลาหน้าจอมากเกินไป จะเกิดผลเสียเยอะขนาดไหน วันนี้ผมเลยมีเคล็ดลับการบริหารเวลาหน้าจอแบบง่ายๆ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆกันครับ 1. ปิดอุปกรณ์โทรศัพท์ขณะรับประทานอาหาร 2. ลดการใช้เวลาหน้าจอในห้องนอนและก่อนนอน เพราะแสงจากอุปกรณ์จะทำให้จอประสาทตาของเราตื่นตัวและไม่ง่วงนอนนั่นเองครับ 3. ลดการแชทผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย และหันมาคุยกับคุณพ่อ คุณแม่และเพื่อนๆให้มากขึ้นครับ 4. กำหนดระยะเวลาในการใช้โซเชียลมีเดีย เพราะเด็กในวัย 6-17 ปี ไม่ควรใช้เวลาหน้าจอเกิน 2 ชั่วโมงต่อวันครับ 5. หางานอดิเรกอื่นๆทำ เช่น ออกกำลังกาย เล่นกีฬาที่ชอบ หรือวาดรูป เท่านี้ก็ถือว่าเยี่ยมมากเลยครับ 6. สืบค้นข้อมูลจากหนังสือ หรือสอบถามผู้เชี่ยวชาญ แทนการสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต นอกจากจะลดเวลาหน้าจอแล้ว ยังทำให้เรามีสมาธิและรู้จักผู้คนเพิ่มขึ้นด้วยครับ 7. หากเราใช้เวลาหน้าจอนานๆ ให้เราหยุดพักสายตาและขยับร่างกาย เท่านั้นก็จะช่วยให้สายตาและร่างกายได้ผ่อนคลายแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับ 7 วิธีง่ายๆ ลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ ไว้โอกาสหน้า ผมจะนำเคล็ดลับดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ สวัสดีครับ